แฉแผนลับกระบวนการต่างด้าวปั่นบัตรชมพู ฟอกสัญชาติไทยหวังได้สิทธิเลือกตั้งครอบครองที่ดิน เรียกได้ว่าเป็นการเปิดกระบวนการสุดอื้อฉาวก็ว่าได้ค่ะ เมื่อแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาได้รวมตัวกัน หน้าสำนักงานคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียและแปซิฟิก หรือ UN ESCAP ใจกลางกรุงเทพ ยื่นขอร้องเรียนนะคะให้ UN เนี่ยเข้ามากดดันรัฐบาลไทยให้รับรองสิทธิถือบัตรชมพู แบบเบ็ดเสร็จสำหรับแรงงานผิดกฎหมายที่ไม่มีเอกสาร ไม่มีพาสปอร์ต หรือเอกสารใดๆว่าเป็นพลเมืองของประเทศใด โดย UN ESCAP ท่านผู้ชมเขาก็เป็นองค์กรบริหารที่เน้นในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับภูมิภาค ประเด็นที่เกิดใหม่ที่มันสำคัญต่อภูมิภาค เช่นการขจัดความยากจน วิกฤตเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางด้านอาหารและพลังงาน การจัดการกับภัยพิบัติ การบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาแห่งศตวรรษ หรือว่าความเท่าเทียมทางเพศ ส่งเสริมบทบาทของสตรีผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดูเหมือนภายนอกเนี่ยก็เหมือนว่าจะเป็นการเรียกร้องด้านมนุษยธรรม แต่ต้องบอกว่าเบื้องลึกนักวิชาการด้านความมั่นคงเตือนแรงเลยค่ะว่านี่เนี่ยคือเกมระยะยาวที่อาจจะเปลี่ยนโครงสร้างประชากรไทยเราไปตลอดกาล ส่วนบัตรสีชมพูที่เขาเรียกร้องกันเนี่ยคุณผู้ชมก็คือบัตรอนุโลมสำหรับแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย แต่ว่ามีนายจ้างรับรองค่ะว่าทำงานจริง บัตรนี้ถือให้สิทธิ์ในการทำงานและพำนักชั่วคราว โดยจะไม่จับส่งกลับแต่พอมาในวันนี้คุณผู้ชมบัตรสีชมพูเนี่ยมันกำลังเป็นบัตรที่ยกระดับเป็นทางด่วนฟอกตัวให้กับต่างด้าวที่ไร้เอกสาร สามารถที่จะปูทางสู่การเป็นพลเมืองไทยได้แบบเต็มตัวในอนาคต ซึ่งนั่นนะคะก็อาจจะแปลได้ว่าบัตรสีชมพูเท่ากับใบเบิกทางฟอกสัญชาติ ส่วนประเด็นที่มันน่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการได้บัตร แต่มันคือสิทธิที่ตามมาเมื่อฟอกสัญชาติสำเร็จแล้ว โดยกระบวนการเนี่ยขอบัตรสีชมพูเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายทะเบียนว่าได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยมาอย่างไรบ้าง และในอดีตเนี่ยคุณผู้ชมไทยเราเนี่ยก็เคยมีการใช้แรงงานผิดกฎหมายนะคะที่เป็นต่างด้าวจำนวนมากที่ลักลอบเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยทำให้ในยุคของลุงตู่นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนที่เขาเป็นนายกเนี่ยก็ได้มีการอนุโลมให้คนต่างด้าวที่มีนายจ้างเป็นผู้รับรองค่ะว่าเขาเป็นลูกจ้างจริง แม้จะไม่มีหลักฐานใดๆมาขึ้นทะเบียนคนต่างด้าว แต่ก็ให้บัตรชมพูไปแล้วก็จัดทำระบบ MOU เพื่อจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ แต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมด้วยความหละหลวมของกระทรวงมหาดไทยเราค่ะทำให้ต่างด้าวหลายคนค่ะ เมื่อบัตรหมดอายุแล้วเขาก็ไม่ไปต่ออายุบัตรกัน แต่จะใช้วิธีเปลี่ยนชื่อเป็นคนใหม่เลย แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนเพื่อขอให้ได้บัตรอีกรอบหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่นายทะเบียนและเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสัญชาติด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่มีข้อมูลหรือว่าเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบทำให้การออกบัตรชมพูนั้นทำได้ง่ายเหลือเกินค่ะ และก็ทำให้กลายเป็นว่าชาวเมียนมา1คนมีตัวตนมากกว่า1คน มันก็เลยส่งผลให้ปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยมีต่างด้าวจากข้างบ้านหลบหนีเข้ามาเยอะมากค่ะ ทั้งลาวพม่ากัมพูชา ซึ่งการเรียกร้องเช่นนี้ค่ะ ก็เป็นการเปิดช่องให้กับกลุ่มคนที่เข้าเมืองมาแบบไม่ถูกต้อง เข้ามาใช้ช่องทางบัตรชมพู แล้วก็ฟอกตัวให้ตัวเองเนี่ยมีงานทำเมื่อมีลูกค่ะก็ให้ลูกนะคะ เรียนที่ไทยแบบฟรีตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปถึงปริญญาตรีแล้วก็รอค่ะให้อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ก็สามารถขอสัญชาติไทยได้ตามกฎหมาย และก็ยังครอบครองอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นบ้าน หรือว่าที่ดินได้อย่างสมบูรณ์ จากแต่ก่อนค่ะเคยเป็นแค่แรงงานไร้ตัวตนก็กลายเป็นคนไทยที่มีสิทธิเลือกตั้งเทียบกับคนไทยโดยกำเนิดเลย มีสิทธิถือที่ดินเหมือนกัน สามารถสร้างฐานชีวิตและอำนาจทางเศรษฐกิจในประเทศได้ทันที ซึ่งแผนนี้ค่ะต้องบอกว่าถูกวางไว้อย่างแยบยลนะคะเป็นแผนที่หวังผลระยะยาว แรงงานต่างด้าวเนี่ยย่อมไม่กล้าคิดและก็คิดเองไม่ได้ ถ้าไม่มีนักการเมืองขายชาติวางแผนคอยบงการและให้การสนับสนุน ซึ่งก็มีคนที่เป็นคนกำกับนั่นแหละบอกบทว่าใครจะต้องทำยังไง ต่างด้าวค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนแค่หุ่นเชิดที่เรียกร้องสิทธิ์ในสิ่งที่ไม่ควรจะได้ และเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายต่อความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง ลองคิดดูสิคะคุณผู้ชม เมื่อลูกหลานคนต่างด้าวสามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในประเทศไทย และการที่ UN ESCAP เนี่ยถูกดึงมาเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ ก็ทำให้เกิดคำถามค่ะว่า UN ESCAP กำลังทำหน้าที่ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม หรือว่ากำลังผลักดันนโยบายลับเพื่อที่จะเปิดทางให้ไทยรับแรงงานต่างชาติที่ผิดกฎหมายเข้าระบบแบบเบ็ดเสร็จหรือไม่ และแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะว่านักการเมืองกลุ่มใดที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของแรงงานเมียนมาแต่ว่าในอดีตค่ะก็เคยมีพรรคการเมืองบางพรรคอิงฐานเสียงแรงงานข้ามชาติ โดยผ่านกลุ่มนายจ้างหรือว่าเครือข่ายภาคประชาสังคมมาแล้ว และนี่ก็อาจจะเป็นแค่อีกหนึ่งครั้งค่ะที่การเมืองสกปรกใช้แรงงานข้ามชาติมาเป็นเครื่องมือ ซึ่งระยะหลังๆมานี่นะคะในแพลตฟอร์มอย่าง X นะคะก็เริ่มมีการแชร์ค่ะเรียกร้องให้ต่างด้าวในไทยมีสิทธิเลือกตั้งในประเทศไทย คนไทยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องตลกมันไม่จริงหรอก แต่ว่าในยุโรปหรือว่าอเมริกาเขาไม่ตลกนะคะแล้วก็ไม่ให้ต่างด้าวในประเทศของตัวเองมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วย ซึ่งนี่ค่ะจะเรียกว่าเป็นมะเร็งร้ายของประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะได้นะคะ ซึ่งถ้าคนไทยยังไม่ตื่นรู้เท่าทันนักการเมืองขายชาติ ในอนาคตไทยไม่สิ้นชาติแต่ชาติจะสิ้นคนไทย สิ้นเชื้อชาติไทยโดยกำเนิดค่ะ สัญชาติไทยก็กลายเป็นของคนชาติอื่น ส่วนคนไทยแท้ๆก็อาจจะสูญพันธุ์ไป ในขณะที่บางคนยังคิดอยู่เลยค่ะว่าแรงงานต่างด้าวเป็นแค่แรงงานระดับล่าง แต่ว่าแท้จริงแล้วค่ะ พวกเขาคือกลุ่มคนที่มีพลังแฝงมหาศาล เพราะพวกเขาไม่ใช่แค่คนทำงาน แต่กำลังกลายเป็นพลเมืองใหม่ในอนาคตของไทยเรา